เช็คศูนย์ตลอดนะครับ มีคูปองคูปองเช็คระยะให้ดูครบหมดเลยครับ อัตราเร่งนี่ดีเลยแหละ ผมผมบอกเลย กราบสวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเป็นประจำเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวรถมือสองว่าคุ้มหรือเปล่านะครับกับการที่จะออกรถมือสองสักคันหนึ่งนะวันนี้มานำเสนอครับหนึ่งคันอ่าเป็น Suzuki Swift นะครับ Suzuki Swift คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะจ๊ะจริงๆรถประมาณสี่ปีได้น่าจะได้นะประมาณสี่ปีแล้วกันนะครับโฉมมันยังเป็นโฉมปัจจุบันอยู่นะผมเชื่อว่ามันอาจจะเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะสำหรับเจ้าโฉม Suzuki Swift โฉมปัจจุบันนะครับซึ่งตัวนี้ลากยาวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เลยนะครับหน้าตายังคงเหมือนเดิมอยู่นะแล้วเจ้าคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปด้วยนะมีอะไรพูดถึงเยอะพอสมควรครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะจ๊ะมาเริ่มจากโคมไฟก่อนเลยนะสวยเด่นเป็นสง่าครับโคมไฟหน้าตรงนี้นะมันเป็นโคมไฟหน้า แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์นะครับค่อนข้างสว่างมากๆเลยนะแถมปรับความสูงต่ำด้วยเออปรับความสูงต่ำได้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟ Daylight All Time ครับนี่ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะสวยงามครับ ตอนสตาร์ทตอนกลางวันเนี่ยแม่ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกทางด้านล่างนะทางด้านกระจังหน้านะกระจังหน้าของ Swift เนี่ยเขายังคงดีไซน์เอกลักษณ์ยังเหมือนเดิมอยู่นะเป็นแผงรังผึ้งแล้วก็เป็นไฟเบอร์ นะมันเป็นไฟเบอร์พลาสติกธรรมดานะมีแถบสีแดงตรงนี้มาเพิ่มเติมสีสันสักเล็กน้อยครับให้มันดูมีอะไรน่าสนใจมากขึ้นนะคือทางเด่นๆทางด้านหน้าเนี่ยก็คงน่าจะเป็นส่วนของโคมไฟนะครับโคมไฟเขาสวยค่อนข้างดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับโอเคมาลุยกันต่อ ล้อแม็กครับ นี่ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับซึ่งจริงๆล้อแม็กต้องบอกว่าอารมณ์คล้ายๆกับ อืมจะพูดว่าเลียนแบบก็ได้นะครับมันจะคล้ายๆกับล้อแม็กของรถมินิคูเปอร์นะแม้แต่โลโก้ดูสิ ก็ยังคล้ายๆเลยใช่ไหม <laughs> ล้อแม็กที่ใส่ให้มาเป็นล้อแม็กแบบนี้คือคือสวยผมบอกเลยว่าสวย ล้อแม็กค่อนข้างสวยนะที่ใส่มาให้ติดตัวกับเจ้ารถคันนี้นะครับ แหมดูดูดีไซน์ภายนอกก็ค่อนข้างสวยนะแล้วอีกอย่าง Swift เนี่ยนะมันก็มีคนที่แบบ เอาไปแต่งเลียนแบบคล้ายๆกับรถมินิคูเปอร์เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นมินิคูเปอร์ญี่ปุ่นแล้วกัน คือดีไซน์รูปทรงรูปร่างต้องบอกเลยว่าคล้ายๆกันนะครับมันห้าลงคล้ายๆกันแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าราคานะราคากับดีไซน์มันไปด้วยกันได้ก็คือเป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับน่าใช้เลยแหละแล้วก็ไฟท้ายอ่ะเรามาดูไฟท้ายต่อไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบต้องบอกว่าเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลยนะครับนี่ ไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกนี่ยังเป็นเป็นดวงเหมือนแต่ว่าไฟเบรกโคมตรงนี้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ สว่างสวยงามมากนะดีไซน์ค่อนข้างลงตัวนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุด ของเจ้า Suzuki Swift แล้วนะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ Navigator ครับอ่า จี แอล เอ็กซ์ Navigator นะครับสวยแล้วก็มีในส่วนของ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างตรงนี้ นะครับอ่านี่คือมิติรอบๆของรถของเจ้า Suzuki Swift นะครับขนาดของรถก็ เอ่อน่าจะเท่าเท่าเดิมนะไม่ต่างจากตัวเก่าสักหน่อยสักเท่าไหร่ฮะต้องพูดอย่างนี้ไม่ต่างจากตัวเก่าสักเท่าไหร่นะครับค่อนข้างที่จะมีขนาดที่จะ โฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็เป็นรถห้าประตูอเนกประสงค์อยู่แล้วล่ะอ่ะโอเค ดูรอบๆกันไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันสักนิดนึงแล้วกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับเพราะเจ้าคันนี้เป็นตัวท็อปนะออปชั่นเยอะแน่นอนไปเปิดกันดูเลยดีกว่าอ่ะมาพูดถึงประตูก่อน มือจับประตูตรงนี้นะครับโดยปกติแล้วนะเวลาที่แบบ เป็นรถที่ใหญ่หน่อยหรือว่าเป็นรถกระบะสมัยใหม่แล้วกันผมขออนุญาตดับเครื่องนิดนึงคันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะ เวลาปลดล็อกประตูนะครับเจ้าคันนี้นะโดยปกติแล้วถ้ารถแบบใหญ่ๆหน่อยรถเก๋งใหญ่หน่อยหรือว่ารถที่มันหรูนิดนึงครับเวลาแตะแบบนี้นะ รถมันจะปลดล็อกเองอัตโนมัตินะครับแต่เจ้าตัวนี้นะมันต้องกดครับ มันถึงจะล็อกหรือว่ามันถึงจะคลายล็อกครับ อ่ะสมมุติว่าจะล็อกรถนะครับเราไม่ต้องกดที่กุญแจก็ได้เรากดที่ตัวปุ่มตรงนี้นะมันก็จะล็อกรถ นะครับแต่ว่าบางรุ่นอ่ารถกระบะสมัยใหม่หรือว่ารถเก๋งตัวใหม่ๆเนี่ยนะครับมันก็แค่แตะแค่นี้มันก็คลายล็อกแล้วใช่ไหมแต่เจ้าคันนี้ มันไม่คลายนะครับมันมันยังคงล็อกอยู่ซึ่งมันต้องแตะ ตรงนี้มันถึงจะคลายล็อกได้อ่ะนี่คือหนึ่งจุดก่อน นะครับหนึ่งจุดก่อนนิดนึงจริงๆแล้วตัวท็อปมันน่าจะทำได้นะครับผมว่านะอันนี้รีวิวแบบ เออมีมีข้อตินิดนึงก่อนแล้วกันโอเคมาดูในส่วนของดีไซน์ภายในก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่าข้างในมันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับผม หลังจากที่เราดูภายนอกกันไปหมดแล้วนะครับก็มาดูออปชั่นภายในของเจ้าตัวท็อปคันนี้ดีกว่านะ Suzuki Swift ครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเอาเริ่มอย่างแรกก่อนเลยแล้วกัน นะครับจอจอตรงนี้ค่อนข้างใหญ่เห็นชัดเลย นะจอ multifunction อะไรพวกนี้นะครับเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับเมนูเมนูบลูทูธนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้แล้วก็มีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ในส่วนของ เอส ดี card นะ นี่ครับอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่าใส่ เอส ดี card ที่เป็น multifunction ไอ้ที่เป็น Navigator ใส่ไปตรงนี้ นะครับนี่ นะนี่คือ เอ่อ multimedia player นะครับก็โหมดในการใช้งานก็ทั่วไปครับบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับพวงมาลัย multifunction ตรงฝั่งนี้นะก็จะควบคุมในส่วนของมัลติมีเดียทั้งหมดนะครับนี่ รับสายโทรเข้าโทรออกอะไรก็จะอยู่ตรงนี้นะครับพวงมาลัย สั่งงานด้วยเสียงนะครับแล้วก็เพิ่มลดเสียงโหมดในการ ใช้งานก็อยู่ตรงนี้นะครับข้างนี้ส่วนข้างนี้เป็นเอ่อ cruise control นะ cruise control ตรงนี้นะครับมันยังเป็น cruise control แบบต้องพูดว่ายังไงดีแบบรุ่นเก่าอยู่ นะมัน มันมันยังไม่สามารถที่จะเพิ่มลดความเร็วที่พวงมาลัยได้นะมันแค่แบบเซตตัวที่แบบ ล็อกความเร็วไว้ได้เฉยนะเวลาเหมาะสำหรับคนที่เดินทางไกลๆนะครับก็สามารถล็อกความเร็วไว้ได้ไม่ต้องเหยียบคันเร่งแช่นะครับโดยประมาณตรงนี้ นะครับซึ่ง มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันนะเออต้องพูดอย่างนี้นะครับแอร์เป็นระบบแอร์แบบออโต้หน้าปัดแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับก็สามารถนี่เร่งเบาได้ตรงนี้นะครับผมความร้อนอะไรก็ ปรับตรงนี้นะครับคือดีไซน์ตรงนี้ค่อนข้างสวยเลยนะส่วนตัวผมชอบนะครับมันดูโอเคอยู่ มันดูดูดีอ่ะดูดีดูโอเคเลยนะครับเป็นระบบแบบ ออโต้นะครับแล้วก็ทางด้านล่างก็จะมีปลั๊กไฟให้เสียบอยู่สองจุดนี่ตรงนี้เลยเห็นชัดเลยนะครับ แบบ ยู เอส บี นะมี เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็มี ที่แบบ ไฟคือจริงๆ ยู เอส บี มันก็ชาร์จแบตได้นะครับทุกคนหรือว่าจะเป็นแบบตัวนี้ใช้อะแดปเตอร์มาต่อก็ได้ครับจะต่อเป็นกล้องหรือว่าจะต่อเป็น ในส่วนของการชาร์จแบตไฟโทรศัพท์ก็ได้ นะครับอ่าโอเคแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับก็จริงๆแล้วเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะครับมันแรงม้ามันน้อยลงกว่าเดิมมันประมาณแปดสิบกว่าแรงม้านะตัวเก่านี่มันประมาณเก้าสิบกว่าแรงม้าครับแต่ว่าในส่วนของอัตราเร่งเนี่ยต้องบอกว่าแทบ เอ่อแทบไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับอัตราเร่งทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วโหมดการใช้งานก็มีเยอะนะพอสมควรเลยนะมีโหมด auto stop start อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของปุ่มสตาร์ทนะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นการปรับความสูงต่ำอย่างที่ผมบอกไปช่วงที่ดู ทางด้านหน้ารถนะครับโคมไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี Projector นี่ก็สามารถที่จะปรับความสูงต่ำของไฟได้นะครับอยู่ตรงนี้ อ่าทำไมต้องปรับความสูงต่ำบางทีเราแบกของนะครับแบกของมาท้ายหนักอ่าท้ายรถหนักแล้วก็หน้ารถมันเชิดขึ้นใช่ไหมเราก็ปรับไฟให้มันต่ำลงนะครับมันจะได้ไม่ไปส่องหน้าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของ Airbag เจ้าคันนี้นะครับ Airbag ที่ผมดูดูอยู่ตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณ สี่ใบนะครับที่ผมดูได้นะมีคอนโซลสองนะครับมีข้างเบาะ อีกสองเดี๋ยวไปดูทางด้านหลังก่อนว่ามันมีเพิ่มหรือเปล่านะจำไม่ได้ว่ามันสี่หรือหกใบนะถ้าผิดเนี่ยพลาดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอ่า แล้วส่วนตัวอย่างที่ชอบเลยนะครับของเจ้าคันนี้ก็คือเบาะ เบาะดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยเลยนะทุกคนว่าไหมเบาะมันเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าไม่ใช่ผ้ากำมะหยี่นะเป็นผ้าเลยนะครับซึ่ง คือต้องพูดอย่างดีโฟมนวม เขาทำมาได้ค่อนข้างดีเลยมันนุ่มแล้วมันก็แน่นในทีเดียวกันนะเออมันทั้งนุ่มทั้งแน่น <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงมันทั้งนุ่มทั้งแน่นเลยนะครับหัวหัวเบาะถอดออกได้นะ แล้วก็ตัวเบาะเองมันโค้งแบบ กระชับนะครับเวลานั่งเนี่ยเออเวลาผมนั่งเนี่ยนะ คือสบายมากเลยนะครับมันมันนั่งนิ่มอ่ะมันนั่งนิ่มมากเลยนะทุกคนแล้วมัน กระชับกับตัว ได้ดีเลยนะครับได้ดีเลยนะเออชอบอ่ะเบาะเบาะนั่งนั่งสบายมากเลยครับผมส่วนในส่วนของห้องโดยสารก็ กว้างขวางในระดับหนึ่งตามสไตล์ของรถ Eco Car นะครับต้องบอกว่า Swift เนี่ยมันเป็น Eco Car Gen สองแล้วครับตัวนี้มันมีมี Gen แรกนะพวก Eco Car Gen แรกนะครับแล้วก็มี Gen สองนะเป็น เจ้าพวกตัวนี้ครับก็มีพวก Mazda สอง มี เอ่อ Suzuki Swift ที่ตามมาในช่วงประมาณปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมีพวกนิสสันอเมร่าอะไรพวกนี้ก็จะตามออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่ง Suzuki Swift ค่อนข้างเป็นที่นิยม ด้วยความดีไซน์นะครับของเขาค่อนข้างโดนใจวัยรุ่นนะต้องพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับก็ถามถึง Suzuki Swift มาเยอะในโหมดของรถ Eco Car นะครับโอเคมาลุยต่อเออส่วนข้อดีที่ชอบต่อไปคือแอร์ แอร์ค่อนข้างเย็น เย็นเร็วมากเย็นฉ่ำเลยอะแอร์ของ Suzuki Swift นี่ผมบอกเลยนะครับเย็นมากเจ้าตัวนี้เย็นเย็นไวด้วยนะครับอ่า เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็ก็คุ้มนะผมว่าเพราะว่าตอนป้ายแดงเนี่ยเขาเปิดตัวมาในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาค่อนข้างแรงเลยนะคันนี้ผมขายอยู่เหลือเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพูดง่ายๆคือถังจากป้ายแดงประมาณ สองแสน นะตีไปกลมๆแล้วกัน นะครับได้รถออปชั่นเยอะขนาดนี้ไปใช้นะครับก็ดีไซน์สวยด้วยลืมบอกไปครับเมื่อกี้นอกจากตัวจอที่มีโหมดฟังก์ชันในการใช้งานครบแล้วก็ยังมีกล้องมองหลังด้วยนะ นี่ครับ กล้องมองหลังโอ้แล้วจอใหญ่ด้วยแล้วดูกล้องมองหลังค่อนข้างชัดเจนเลย นะครับโอเคนี่คือในส่วนของออปชั่นโดยรวมของรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าแม่ภายในนี่สวยงามมากไม่ช้ำเลยนะครับค่อนข้างคุ้มเดี๋ยวลองไปขับดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผม ผมบอกเลยว่าอัตราเร่งเนี่ยนะ ดี อัตราเร่งนี่ดีเลยแหละผมผมบอกเลย นะครับ การแบบการออกตัวเนี่ยค่อนข้างพุ่งเลยนะครับนี่ ใช้ได้เลยนะครับถึงแรงม้ามันจะน้อยลงกว่าตัวเดิมนะครับแต่ อัตราเร่งต้องบอกเลยว่าไม่ขี้ร้ายขี้เหร่เลยแถมแรงแรงอัดดีไม่ดีแรงกว่าเดิมเลยนะผมว่าแรงกว่าตัวพันห้าด้วยนะครับ เกาะถนนค่อนข้างดีไม่ค่อยโคลงเท่าไหร่นะแต่ว่ายังมีอาการอยู่บ้างเวลาที่แบบ เราหมุนพวงมาลัยแบบว่ากระชั้นชิดแหละแบบเข้าโค้งเนี่ย นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเสียง เสียงยังค่อนข้าง อืมเก็บเสียงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือรถที่เก็บเสียงได้ดีที่ผมชอบเลยอย่างที่ใครดูวิดีโอรีวิวหลายๆรอบน่าจะเป็น Toyota นะ นะครับ Toyota นี่เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับอ่ะ นี่คือในการขับแบบ sample นิดๆหน่อยๆนะครับก็ดูสมรรถนะเพิ่มเติมนะครับสำหรับเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ครบแหละเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่าว่าคันนี้มันคุ้มจริงหรือเปล่าครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันครับผม Suzuki Swift ปี สองพันสิบแปด ครับทุกคน คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ Navigator ครับ ถามว่าคุ้มไหมกับราคาที่ผมจะให้นะครับ ราคาป้ายแดงคันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตอนนี้ผมขายเหลืออยู่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ กับตัวท็อปที่ได้นะ อย่างที่ผมรีวิวให้ไปดูทั้งหมดนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ตีไปกลมๆเลยเราประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ สองแสน นะครับ กับเลขไมล์ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็ ห้าหมื่น ห้าหมื่น โล ตีกลมๆเลยรถสี่ปี ห้าหมื่น โลนะครับก็ ขับปีละประมาณหมื่นกว่ากิโลนะน้อยนะครับถ้าตีเป็นปีหมื่นกว่าโลปีละหมื่นกว่าโลถือว่าค่อนข้างน้อยนะคุ้มค่าคุ้มราคาครับลืมบอกไปอีกนิดนึงแล้วกันว่าเจ้าคันนี้นะครับระบบ เอ บี เอส เนี่ยมันเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะไม่ใช่ว่า ดิสเบรกแค่สองล้อหน้านะครับข้างหลังดัมเบรกไม่ใช่นะคันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วที่สำคัญนะครับลืมให้ดูไป นะคันนี้ book service คู่มือกุญแจสำรองครบครับลูกค้านี่ครับแล้วเช็คศูนย์นะครับมีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดนะครับ ตัว book service ผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่ เช็คศูนย์ตลอดนะครับมีคูปองคูปองเช็คระยะให้ดูครบหมดเลยครับตั้งแต่เจ็ดร้อยกว่ากิโลนะครับมา แปดพัน โล นะครับนี่ มีคู่มือต้องบอกว่ามีระยะเช็คให้ตลอด แปดพัน โลแล้วก็มาหมื่นกว่ากิโลนะครับ มา หมื่นหกพัน มา สองหมื่น นะมา สองหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็มา สามหมื่น สามหมื่น แล้วก็มา สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็มา สี่หมื่นสองพัน ครับ นะ คือมีเช็คระยะให้นะครับตลอด นะเข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะให้หมดนะครับแล้วก่อนที่จะรับรถยังไงผมตรวจเช็คก่อนที่ลูกค้าจะรับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบรายการครับไม่ต้องห่วงคันนี้มีดูแลหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มครับโปรโมชั่นดีๆออกรถกับผมวันนี้คันนี้พันเดียวจบ อ่า ออกรถกับผมคันนี้พันเดียวจบครับแค่ add ไลน์มาผมเท่านั้นครับเดี๋ยวผมจัดให้ส่งรถให้ ถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะครับออกรถง่ายๆได้ทุกอาชีพครับนะรถมือสองคุณภาพดีผมการันตีให้นะครับที่นี่ Eddy Smart Car ครับชื่อนี้ที่คุณไว้ใจนะครับใครสนใจก็ทักไลน์กันเข้ามาได้เลยแล้วกันนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับกับเจ้าคันนี้นะครับการันตีได้เลยนะครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะดูวิดีโอนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะดูใน Facebook นะครับถ้าดูใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับรถสวยๆแบบนี้การันตีให้ขนาดนี้นะครับของแท้มีมาไม่ค่อยบ่อยนะครับเดิมๆแบบนี้ครับถ้าสนใจทักมาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอรีวิวรถรอบหน้าครับต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้สวยจริงอะไรจริง นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอรอบหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ